งามแต่นอนเดียวบางเนาะ
งานดอง งานดองหลานชาย ลูกบ่าวเสิร์ช เขาเจ้าผูกแขนจนแล้วมาหอด เฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดแต่เช้า มาแต่สวรรค์ หาเด้หาไปนอถ่ายรูป
ล่างสองล่างสารวะ
งานดองพี่น้องเอ้ย
ดาว อ่ะกับบ่ว่ากันพี่น้องเฮาอ่ะเมื่อนี้ไม่เดินนุ่มสามหำมาเมื่อนี้ก็ได้
ดองดองหลานชาย มีแต่ท่ากันหวยเบิดเลยนี่ แต่บัดนี้
เจ้าเออบังคลามบูดแน่นอนพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ เจ้าสามบังสิบเนาะเมื่อนี้บ่ขายแพงปานไหนเนาะ
ไปไทยเอาบอลพวกกินเด้อ
เออเอาราคาผู้ดีเหมาะพี่น้องเอ้ยเนาะเอานักก็ได้ญาติเจ้าภาพตื่น เออก็บ่ว่ากันเนาะก็มีแต่เสียงเพลงเสียงนำเนาะถือว่าตอบสนองให้อ่าทางบรแขกประธานหรือว่าทางเจ้าโคตรลงตาเนาะเอ้ถือว่าทางบรแขกเข้าอ่ามาหอดจอดถึงกันแล้วเนาะก็ขออ่าสเชิญ
เมื่อเบิดแล้วบ่ ขอบใจ คือว่ามาตอนนั้นคือว่าเต็มอยู่คนคือเมื่อเบิดแล้วว่ะ
บ่
อ่าเข้าดังโตดังตั้งรับประทานอาหารตามอัธยาศัยเนาะ
เออเขาก็เมื่อน้ำแล้วกินเขาเมื่อ
เหลือแต่โตบัดนี้เนาะ
เอ้ถือว่าทั้งงานแนวอยู่แนวกินนี่ทั้งเจ้าภาพเพิ่นจัดให้โอ้ยนอนเพียนี่แซ่บหลาย เจ้า เอ้ยอันของกินนี่ อ่าขั้นคมบ่พ่อนี่แสดงว่าโอ้เพิ่นเฮ็ดแซ่บนอกกันอาหารเบิดนี่ เออคันอาหารเหลือนี่แสดงว่าเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดหลายสัตว์ตัว เนาะอ่าถือว่าของกินบ่ถึงปากของยากบ่ถึงคอ
พ่อครัวแม่ครัวบ่แถวนี้
อ่าก็บ่ว่ากันพี่น้องเฮาเนาะก็ถือว่าจิตใจนานาจิตใจคนเฮาก็มักบ่คือกันบางคนมักสาวน้อย
เมีย
งาน
อ่า
บักลาน
แต่ง
บางคนมักสาวใหญ่อ่าบางคนมักสาวแม่ห่างบางคนมักสาวแม่
ข้าห้องน้ำ
เมียเมียบ่ละ
ไม้เนาะ
ล้านไป
เออก็ถือว่ารับก้อยซอยจุนี่โอ้ยบ่ธรรมดามื้อนี้เนาะ เอาก็ถือว่ามาอ่านฟังเพลงกันเองเนาะอ่าจากจิตใจของทีมงาน อ่าบอมอนตอบสนองให้เป็นผลงานเพลงที่ซึ่งใจซา
สบายดี สบายดีบู
เนาะให้ทางบรแขกประธานเฮาอ่ายกจอกหลอกยกเบียร์กันไปน้ำเนาะ
ฮะ ฮะ เออก็มาโดนเติบแล้ว
เออ
นั่งอยู่ใน
ก็ถือว่าบ่ธรรมดาแต่ทางอาเจเฮามื้อนี้ก็ได้
ได้เมียกูนี่เสียว
ใส่
จะกินหลังมาใส่เนี่ย เออ
โอ้
เจ้าอายกเลยเด้อทั้งอาณาอาใหญ่เอื้อใหญ่เฮา
โอ้
อ่ะม่วนๆกันบัดนี้
จบ
ได้เมียกูผู้นี่
คนนี้บ่อ๋อ
เออ
สบายดี
เฮ้ยพอเสียวเนี่ยมาแต่ไม่เก่า
สบายดีสบายดี สบายดีครับ
ได้เพื่อนกูอยู่นี่
หามาโดนเติบแล้ว
เออจะมาโดนแล้ว กินแล้วขาวล่วงโทษเด้อ
แต่ว่ามามากับสู่ควันกับบ่ท่านซับ
เด้เพื่อนกูอยู่ลุมนี่
กินแล้วกินแล้ว
เด้เพื่อนกูลงไปนี่เพื่อน
โอ้ลงไปนี่บ่
เออ
โอ้
เด้มามีทางซอยลงนี่
โอ้ดินพญาเรียนนี่เนาะแถวนี่เนาะ
เออดินพญาเรียนแหละ
เจ้าของมาเลี้ยงควายอยู่แต่กี้
เลี้ยงงัวยังเป็นพนิกายมะลิอยู่นี่เลย
มาเลี้ยงควายมาเลี้ยงควายเลี้ยงหยังมาหายิงหนู
เออเดี๋ยวนี้มืดลงเลยเดียวมืดเลยลง
ไปสู่กาลนา
บ่ได้ฮอดลำวงบ่
คือเท่ายอดทอ
บ่ได้เฮ็ดลำวงบ่
กะโบยอดเพชรด้วยกันฮักเดียวใจเดียวเท่านั้นสวรรค์จริงเมตตาปา
เฮ็ด มาบ่ทันเขาเจ้าแล้วแล้ว
นี
คนเมื่อหลายแล้ว
อาจัดโต๊ะจัดตังเด้อเจ้าภาพเด้อได้ที่แล้วเด้อบัดนี้เด้อเอาโต๊ะทางหน้าออกเด้อออกมาทางกลางก็ได้ผมดำดำน้องสร้างมาทำให้มันดอกบางคนก็แดงเป็นบ่โอ้ยน่าสะอ่อนเมื่อยามได้เห็นเบิ่งเป็นคนลาวแก้มขาวขาวและเนื้อเย็น
ใช่
เส้นผมสีดำบ่ค่อยเห็น
ลูกศิษย์พญาไพ
นึกว่าเป็นคน
ลูกชายเพิ่นแต่งมา
ต่างแด นผมดำดำตามเป็นหนึ่งเบิ่งแล้วงาม
อ้าวถือว่าจบลงไปเนาะสาวผมทองอ่ะก็ถือว่าอย่าลืมมีของประเพณีบ้านเฮาเนาะอ่ะถือว่าเก้าผมเบียงแพ้นี่โอ้ยเป็นยิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยเจ้าอ่ะทางอาใหญ่เฮาก็ขอขึ้นมาสาวขัวเซ่ให้ได้เด้อว่าซั่นเนาะอ่ะทั้งงาบอมอนเฮานี่โอเคบ่อ่ะสาวขัวเซ่
เมื่อแล้วสิบ่
อยู่ดีมือแห้งเด้อเมื่อก่อนเด้ออ่ะ
เออ
เนาะ
ดีเมื่อไรสิกลับ
อ่ะสงสัยนางห้องเพิ่นยังงานยิน
ฮะ
เมื่อไรสิกลับ
เบียร์อยู่
ท้ายเดือนหน้า
เนาะอ่ะก็บ่ว่ากันพี่น้องเฮา
อาบุญบังไฟก่อนเด้อ
เออ
เจ้าการถือว่าอันเตรียมจัด
เมื่อไร
เออ
โตจัดตั้งได้เด้
บุญบังไฟเด้อ
วันที่สามสิบ
อที่เชิญทั้งเจ้าภาพใหญ่เนาะ
สามสิบเดือนสี่ก่อนเมื่อนะ
ออก
เออเออเออไปอยู่ดี
ไปพอเพิ่นเดือนเดือนหน้า
เปิดรอบปฐมฤกษ์เนาะให้ทางประแขก
อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
โอเคขอบใจ
ประธานเฮาได้มวลได้สิพิเศษกันทั้ง
ขอถ่ายรูปเลยเด้อ
สาวขาย
คนมีแต่คนหล่อๆ
เนาะเอ อเมื่อนี้ก็ถือว่าบ่ธรรมดาดอกเจใหญ่เฮาเจ้าของสวนมันมาเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
แนวแนว
อ่าก็บ่ว่ากัน
แนวคนไปเนาะบ่แม่นคนอยู่
เจ้า อ่ะคือแจกเงินตองเงินติปนี่ก็ขึ้นมาทางหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ มาหาเดือนเลยนี่นะ ไปไปตลอด <laughs> เออไปเออถ่ายถ่ายเดือน
เจ้า อ่ะถือว่าอัน
เออถ่ายเดือนสี่พุ่นนะ
เอาอีกจักสองเพลงเนาะเออหลังจากนั้นจะได้เชิญเอาทางเจ้าภาพใหญ่เนาะพร้อมด้วยทั้งเจ้าบ่าวออกเปิดรอบปฐมฤกษ์เนาะให้ทางบรแกประธานเฮาอ่าหรือว่าพี่น้องปองไป
ถ่ายเดือนสี่เมื่อน่ะ ฮะ แม่นบ่ โอ้เมียพุ่นนี่ บ่ฮู้ผู้ใดเลยนี่นะ
เนาะอาที่ว่าเดินทางมาจากทางไกลทางไกลแน่เนาะอ่าทางนครไกรสอนทางน้ำแน่เนาะอ่าทางในเมืองพี่น้องพี่น้องเฮาเนาะอ่าบ่ว่าสิเป็นพี่น้องเฮาอ่าที่ว่าเดินทางมาจากอ่าทางหลักสามสิบห้าอ่ะเชิญอ่าทางอาเจ้าบ่าวเนาะพร้อมด้วยอาเจ้าโคดลงตาเนาะอ่าหรือว่าทางญาติพี่น้องอ่าของเจ้าบ่าวเนาะเอ้ยอาจักโมงนี่สิแห่ไปเฮือนเจ้าสาวนี่สามโมงหรือสี่โมงอ่าหรือว่าเป็นมื้ออื่นเช้าบ่หรือว่าจะไหนทางผู้บ่าวเอ้ยให้คำตอบบ่าวก็สกกันเด้อสิแห่ไปนำ
ซ้ำมัน <laughs> ซ้ำบ่แม่นคนบ้านเดียวกันมาเห็นกันกัน
<laughs> บ่ายโมงเจ้าอ่าหาผู้โสดๆไว้ให้แน่อ่าจักสองคนสามคนนี่เราบ่เอาหลายดอกเออบ่แม่นเอาหยังหรอกเพื่อเพิ่นเลือกคอยเนาะโคโสคนขี้ได้ให้เพิ่นเลือกเอาเลยมันโคโสเลือกเอาเองได้ว่าซั่น <laughs> เนาะอ่ะบ่หยอกบ่โย่หัวมวนกันไปพี่น้องเฮาเนาะคันจะบ่ได้หยอกก็บ่ได้หัวบ่เอาผัวก็สิได้ไปนอนหน้าผู้เดียวซะตัวเนาะอ่ะจะบอกเอ้ยอ่ะเซินๆพร้อมด้วยไอ้ญาติพี่น้องพร้อมด้วยทีมงานของโมเจ้าเบาเนาะอ่ะเซินๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำกินอะไรบางอย่างนี่
เจ้าจะให้โคศกเป่าหลายเด้อเออขันเงินติบหลายแต่บ่บ่บ่มีปัญหา <laughs> เออขันเว้าหลายเนี่ยโอ้ยเนาะจักสิว่าจะได้แต่พี่น้องเอ้ยอาเสียงก็จะเบิดแน่เนาะอ่ะเนื่องจากว่าบ่ได้พักบ่ได้ผ่อนมาหลายมื้อเนาะตั้งแต่วันที่ห้าขึ้นมาฮอดวันที่สิบหกมื้อนี้เนาะอ่ามื้อแดงนี่ก็อยู่พ้นสวรรค์ที่สิบหก สิบเจ็ดนี่แม่นอยู่อันดักสี่อ่าสิบแปดนี่อยู่พ้นซ้ายสิบเก้านี่อยู่อ่าบ้านสนามไส้วันที่เก้านี่อยู่หลักสี่อีกวันที่สองนี่อยู่บ้านอันราชวงศ์ไส้พี่น้องเอ้ยจักสิตายสิยังเบาโคศกก็ได้ <laughs> เนาะอ่ะก็ถือว่าสู่ไปน้ำกันพี่น้องเฮาเนาะเอ้ยคนมักมวนมักเมาเป็นได้เดียวพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้หยุดบ่ได้ย้อนเอออ่ะเซินๆเนาะเอ้ยออกมาแล้วนี่ทั้งผู้สาวนี่นำหน้าพาทางงามโปลูไปลอยผู้แสผู้สาวลงคำหลวงกันไดเนาะเอ้ยสั่งมางามแท้เนาะผู้สาวบ้านเจ้านี่เนาะ เจ้าบ่าวเอ้ยอันผู้สาวบ้านเจ้านี่คืองามแท้ <laughs> โมเมนบ่เจ้าอาเสริญนะทั้งเจ้าภาพเนาะเออเจ้าภาพของฝ่ายซ้ายอ่าเสริญอันใหญ่เอ้ยออกมาร่วมอ่ายินดีที่ว่าเปิดรอบปฐมฤกษ์เนาะอ่าเสริญอ่าเจ้าภาพฝ่ายซ้ายเนาะเออเพื่อเป็นเกียรติให้ทั้งบรรแขกทานเฮาอ่านั่งรับประทานอาหารกันอยู่เนาะช่วงนี้ก็ถือว่าอันบ่มีอย่างใดมีแต่สิมอบเป็นเสียงเพลงเสียงดำให้เนาะอ่ามีอยู่บ่เนาะทั้งเจ้าภาพฝ่ายซ้ายนี่ได้เบียร์แล้วงานแล้วไปเนาะเจ้าขันเดียวเบี้ยแล้วก็คอเซินเนาะโอ้ยผู้สาวเอ้ยอันคือโอ้ยเห็นบ่าวโคโซกขี้ไล่วันนี้จ้อยบ้านนี้ <laughs> เออมันยับมาเบิ่งใกล้ๆแต่โคโซกคือขี้ไล่แต่เพิ่นว่าโอ้ยเขาโตะจ้อยอ่ากับบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยอันโคโซกนี่มันงามนึกได้พี่น้องเออลงน้ำสางเบิ่งในแห้งคัก <laughs> เนาะอ่ะบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยอาเสริญทั้งเจ้าภาพเนาะฝ่ายซ้ายอ่ะเสริญอาจารย์เอ้ยอ่ะเพื่อเป็นเกียรติให้อ่ะทั้งอาจารย์นักห้องเฮาคืนท่านคือพิธีตอบสนองให้ทั้งบรรแขกทานเฮาอยู่ในตัวตั้งสุนี้เนาะอ่ะร่วมมวลซืนระวงสามัคคีไปพร้อมๆกันเนาะอ่ะเสริญเสริญบัดนี้เจ้าอ่ะเสริญทั้งอ่ะบรรแขกทานเฮาร่วมมวลซืนเป็นเกียรติให้ทั้งเจ้าบ่าว
เอาโคศกเพิ่นว่าเว้าหลายเลยจนเมื่อยเอาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเออเอาพิเศษพิเศษเจ้าบ่าวเด้อเพลงนี้เด้ออืมเมื่อท่านทั้งสองหมายปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวทิพเมียแก้วแน่แล้วสุขสันต์ขอมอบชีวิตจิตใจไว้อกเดียวกันต่างก็ศรัทธายึดมั่นใฝ่ฝันถึงวันวิวาห์พ่อแม่ญาติมิตรต่างคิดก็เติงเสิงสา เพื่อเป็นกุลาให้สมดังปรารถนาให้คู่สมลงสมนักสมดังอุลาพ่อแม่เพื่อนฝูงทั่วหน้าต่างก็มาให้อวยพรใส่จงคองหักให้ยืนยาวมันอย่าแปรผันจวนวันแก่เท่าลงไปทรัพย์สินเงินทองขอจงเนืองนองหลั่งไหลแม้เกิดเป็นลูกหญิงสาวให้เลิศด้วยปฏิภาณบัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวติดเมียแก้วแน่แล้วให้ความสุขสันต์แม้นยามพังพาผิดไปอภัยให้กันดวงใจสองจงยึดมั่นดังคำขวัญผัวเดียวเมียเดียวอาเกี่ยวเกี่ยวเด้อเกี่ยวเอาโซ่เกี่ยวเอาไส้เออเจ้าจงของหักให้ยืนยาวมันอย่าแปรผันจวนวันแก่เท่าลงไปทรัพย์สินเงินทองขอจงเนืองนองหลั่งไหลแม้เกิดเป็นลูกหญิงสาวให้เลิศด้วยปฏิภาณบัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวติดเมียแก้วแค่แล้วให้ความสุขสันต์แม้ยามพังพาผิดไปอภัยให้กันดวงใจสองจงยึดมั่นดังคำขวัญผัวเดียวเมียเดียว
แห่เขยพี่น้องเอ้ย เพื่อนไผ่ก็ใกล้แท้ๆน่ะ <laughs> ขี่รถเป็นชั่วโมง ชั่วโมงปลายบ่จักบ้าน
พักก็ออกมา
บ้านดงน้อยหัวค่ำบ่ มีหมู่อยู่อยู่นำกันตะกี้ไปอเมริกาที่แรกว่าอยู่บ้านดงน้อยหัวค่ำ จักเป็นจังได๋ค่าใหญ่คือ ยี่สิบกว่าปีแล้วติดต่อกันมาเลย ไปแล้วบ่จัก อยู่รัฐอื่นตะกี้อยู่นำกัน
ตอนนี้เพิ่นแหละเครื่องยังมาอยู่มันใหญ่เนาะ
กำลังสิแห่เขยพี่น้อง หลานชาย ว่าเอาเมียไกลแท้
เออ เท่าไม่เท่า
อันนี้เคย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยววะ ไปยืดท้าย
ห้องห้องดังๆเนี่ยดู <laughs>
มาเลยเด้อไม่เท่าเด้อ
ฮ้อนเนาะบ้านนี่ก็ได้ คือต้นไม้บักหลายอยู่ก็ยัง ก็ยังฮ้อนเนาะ เป็นหินแห่
ไปเด้อมันเห่าเอ้ย อันมาเมื่อสีว่ามันมาเลย เออสีว่ามันมา
หลายคนหลายคนเติบอยู่เนาะ
ไปแล้วรถเสียคัน
ກຳລັງແຫ່ເຂີຍ
โอ้แต่กับเมียนะ จะต้อง คนนี้ มางานแต่เราจะต้องมางานเขา แม่เฒ่าเอ้ยเคยมาเด้อ ย่างกันช่วยเดี๋ยวคุณมึงบุกขาวเด้อ เฮ้ยเด้อเฮ้ยเด้อโอ้ยยังไม่ได้หอดอยู่
เคยคำเคยคน
ไปไปไปทางนี้ ไปทางนี้ ไปทางนี้ โอ้ยไปใช้ แม่แม่ ไปไปพูดคนนี้ละยาว ทางลัดทางลัด เลิกเลยเด้อไปหาบ่ได้นี่ นั่งหูนั่งตาพี่เด็ก แกงเปื่อยมาแล้ว คือนั่นหอดแท้ โอ้ยมึงคอยเว้าดู
<laughs>
เรือหำมึงน่ะย่อยเบิดแล้ว แม่จกมันไปแล้วนะ เด้อเด้อ แป้งเฮ้ยมาเด้อ สิได้เด้อเว้ยนั่นหอดในบ้านกันเด้อเพื่อนกันได้
เข้มมาได้หรอก
เรือลายกระดอกมันสิเอาบ่ เอาบ่ได้ เอามา ลายดีเนาะ แม่แม่ขึ้นหลัง
เขาจะบ่คังเขาจะปล่อย
ที่เก่าของโบราณนี่เนาะ หัวกอยตลอดเนาะ คือกันนะบ้านเฮา
เย็นแม่เย็นแม่ เย็นเย็นคนไหนคนไหน โอ้ยมา จับสนับเบิ้ง
เงินสองแสนเด้อพี่น้องว่าซั่น
ดิฉันก็ช่องแสนนั่น
ยกสองแสน เอาให้ผู้ใดสองแสนนั่นอันนี้อันนี้ให้ผู้นี้
แสนหนึ่งก็ได้
แม่
แสนหนึ่งก็ได้
ให้ผู้ใด ก็ได้
ว้าวว้าวเบิ้ง ว้าวจับ นับก่อนนับก่อน นี่
แลกกันก่อนกับเงินสองแสนน่ะ
มาหอดเพื่อน
พอย่านั่น
เจ้าสาวเลย
ได้แต่แนวแก้มเนาะได้แต่พักลาบอยู่ใส่บัตร กระถิน
กำลังขอใบอนุญาต เข้าห้อง เข้าเพื่อน
โอ้ยยาเลยนะ
ให้แต่เงยขึ้นได้พี่น้อง
โอ้ยเขาเคยปลอมมันขึ้นได้มั้ง
นี่เฮือน เฮือนร้านไผ่ เขาเคยเข้าไปแล้ว ฮะ ว่า
เอฟ ซี
เออ
ติดตามอยู่ดิ
อ่า อ่าแม่ยังคันใด คือว่า Hello Hi <laughs> เอาคือว่าอยู่คืออยู่พี่
พูดเงินน้อง
หืม อืม ใช่บอกไป เออ เออ <laughs> ก็ดีม ดีมสาวลาวสิบแปด มาฮอดแล้วบ่อนเฮือน เฮือนเจ้าสาว เฮือนเจ้าสาวบ่หรือบ่อนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดงานดองซื่อ คือมีต้นไม้หลายอยู่คือมาฮ้อนเนาะ <laughs> ควรสิเย็นเนาะต้นไม้หลาย เออเพราะมันอับโพดเนาะบ่มีลมบ่มีทางลมเข้ามา โอ้ มีแต่เคยได้นี่เนาะ
เคยไอ้น้องเนี่ยซอยกันไหนทางนี้ไหน
เออ เออคือกัน
เอาเคยเคยซ่านเนี่ยพี่น้องเนี่ยคนตัวเองเนี่ย อาศัยแต่เงาแต่เคย
พุ่นก็คือกันแต่ว่าเนี่ย
เขาอยู่ได้บ่เนี่ยเขาไปหันไปนี่
แต่ว่าเวียกนี่มอบให้เคย
เคยกับ
เคยเคย
แม่น้ำกันหมด
เคยบ่พ่อกับพี่น้องมาเฮ็ดซอยกัน
เคยบ่พ่อกับแม่น้องซอยกันนะมันบ่แล้วเลย
บ้านนี้บ้านยังกับหัวค่ำเหรอ
บ้านหัวค่ำ บ้านหัวค่ำ
แล้วต่อไปบ้านยังบ่เนี่ย
ต่อไปบ้านน้องน้อยบ้านเหล่าท้องไห้พุ่นแล้วเบิดแล้วแต่ซิโนพุ่นแล้ว
ใช่งัวเผา สันงัวเผา
บ่ขามันบ่แม่นสันขาขามัน
ข่อยมีหมู่ เคยอยู่นำกันอยู่พุ่นนะ
อยู่ไส
อยู่พิกา
อเมริกาให้หมู่เจ้า
ซื้อซื้อเพชร
บ้านคำอยู่น้อย
แต่บ่บ่ฮู้มีแต่ว่าว่าดงน้อยหัวค่ำเขายังว่าบ้านเดียวกันมันเป็นสองบ้าน ซื้อเพชรเมฆสุวรรณตรงนามสกุล เมฆสุวรรณ
เจ้าเจ้าอยู่คุณ
เออตะกี้อยู่นำกันหมอย้ายไปอยู่ต่างรัฐเลยว่า เศร้ากว่าปีเลยบ่ฮู้ บ่ติดต่อกันบ่ได้เลย เป็นสามสิบแล้วบ่จัก
มาใช้แต่เงาเคยเขาไปหาเงินนาคำ เขาไม่อยู่ขาเจ้าเสร็จเดี๋ยวเจ้ามาหาเบี้ย
เคยเคยกับมือนี่เคยทางนั้นไง
เอา ขับพักผ่อนเลย โทษโทษโทษเด้อ โอ้ฮ้อนเนาะ ได้เปิด ไม่ได้เปิดรถแพง โอ้ เด้ร้าน เอาเมียไก่เนาะ เวเดียวนี่ไผเห็นก็สิแปลกเนาะมัน ดองหลานชาย
ผู้ชายอยู่บ้านหนึ่ง ผู้สาวอยู่บ้านหนึ่ง บ้านก็ไกลกันเติบ บ้านคำหลวง ดงคำหลวง ผู้ชายอยู่บ้านดงน้อยหัวคำพู้นน่ะ ผู้หญิงอยู่นะ มันอยู่ไกลกัน เป็นเฮ็ดเป็นเอามาต่อใส่กันซื่อๆ เบิ่งก็สิแปลกเนาะ อันเฮ็ดฟ้อนรำวอกรำวงแล้วแม่นอยู่ดงบ้านคำ บ้านดงคำหลวงพี้ แต่ผู้หญิงเขาก็สิเฮ็ดคือกันหั้นแหละ รำวอกรำวง แต่ว่ามาก่อนมันร้อนหลาย อยู่ อยู่บ่ได้ เอามาสับใส่กันซื่อๆเด้อ ก็สงสัยเนาะ บอก บอกให้รู้ ขี่รถไปแต่บ้านดงคำหลวงหาบ้านดงน้อยหัวคำน่ะก็ไกลเติบเดะ โอเค ขอบใจหลายๆ สิมาเบิ่ง.